ตื่นเต้นเมื่อกี้เราก็เต้นกันจนเหงื่อไหลกันเลยทีเดียวนะคะขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับภณ
โอ้โหสุดๆฮะ
ณวัสน์ค่ะ ไล่กันมาเลยนะคะคุณอาเล็กธีรเดช คุณเจมส์มาค่ะ และคุณมาริโอ้ เมาเร่อ
และส่งเสียงดังๆให้กับสาวดาวยั่วโบเมลดา สุดหล่อเจมส์จิรายุครับ ส่งให้สุดๆกับแรปเปอร์กลัฟ คณาวุฒิ
ถูกต้อง
และสองสาวลิงออม นี่ Half-Time Show ของเราบอกเลยนะครับว่าสุดๆขนาดนี้ยังเหลือโชว์ช่วงสุดท้ายของงานของเราอีกนะครับ
ใช่กับตัว Secret ใช่ไหม
ตัว secret ของเราครับบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยจริงๆนะฮะกับโชว์สุดท้ายของเรา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
งานนี้นะครับต้องบอกว่า ห้ามเขาเรียกว่าลุกออกจากที่นั่งไปเลยอ่ะคุณ
ถูก
ลุกไม่ได้เลย
ถูกต้องเพราะนอกจากโชว์เรายังมีฟุตบอลอีก
ใช่เหลืออีกครึ่งหลังที่รอให้ลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะถูกต้องนะคะแต่ว่า เราก็อยากจะเราก็อยากจะให้เขาดูเลยแหละแต่ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ยังไง อ่ะเบรกกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย เป๊ปซี่ เคลียร์เมนอัลตร้าซีรีส์ ไฟไลน์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นดีลักซ์เพอร์ฟูม
พักโฆษณา ห้า นาที สี่สิบห้า วินาทีครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาเราจะเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลครึ่งหลังนะครับ นักกีฬาวอร์มได้เลยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้รับบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ให้ไปทายผลบริเวณด้านหน้าส่งผลได้เลยแข่งขันฟุตบอลครึ่งหลังครับอีกสี่นาที ประกาศครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับทุกท่านที่ยังไม่ได้ทายผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ สามารถทายผล ส่งผลการแข่งขันภายใน ก่อนจบครึ่งหลังนี้นะครับ ขอบคุณครับ อีกหนึ่งนาทีเข้าการแข่งขันฟุตบอลนะครับอีกหนึ่งนาที